ครับผมงานนี้ความจริงไม่น่ามีอะไรซับซ้อน เริ่มต้นจากเจ้าของบ้านหมายเลข 4 หมายเลข 4 ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนผังให้ดูนะครับ บ้านหมายเลข 4 ติดต่อเราให้มาดูน้ำรั่วซึมใสๆอยู่ที่หน้าบ้าน มีน้ำขังใสๆแบบนี้เป็นเวลามาสัก 2 อาทิตย์แล้วครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มขุดจากจุดที่น้ำขังเยอะที่สุด และต่ำที่สุด
แล้วเหมือนก๊อกอันนี้มันเปิดอยู่
คราวนี้พอเราเปิดหน้างานลงไปแบบนี้ก็พบนะครับว่าเป็นน้ำประปารั่วซึมจริงๆ เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปตั้งใจฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวจะงงในเมื่อมีการรั่วซึมแบบนี้จริงๆ ถ้าไปดูที่มิเตอร์น้ำจะต้องมีการหมุนแน่นอนครับ เราจึงขอดูมิเตอร์น้ำของบ้านเลขที่ 4 แต่พอเราไปดูมิเตอร์น้ำของบ้านเลขที่ 4 กับเอ้ามิเตอร์นิ่งไม่หมุนเลยจากนั้นเจ้าของบ้านเลขที่ 4 ก็บอกว่าบ้านหมายเลข 4 เคยขอน้ำพ่วงจากบ้าน A มา ตอนนี้ตนได้ขอมิเตอร์ใหม่มาแล้วนะครับ เอาละครับคราวนี้เราก็ต้องเดินไปดูที่มิเตอร์น้ำของบ้านคุณ A กลับกลายเป็นว่ามิเตอร์น้ำบ้านคุณ A หมุนติ้ว ถัดมาครับบ้านหมายเลข 4 จึงโทรตามเจ้าของบ้าน A พอเราได้คุยกับบ้าน A เราก็มาถึงบางอ้อนะครับ บ้าน A บอกว่า 1 2 3 4 เคยใช้น้ำร่วมกันกับ A แต่ตอนนั้น 4 ได้ขอใหม่แล้วนะครับ ก็เหลือ 1 2 3 เอาละเราย้อนกลับมาที่ปัญหาแรกเป็นปัญหารั่วซึมที่เกิดจากต้นไม้ต้นนี้แน่นอนครับ ตอนนี้เราจึงพยายามติดต่อบ้านเลขที่ 1 2 3 4 เพื่อมาพยายามชี้จุดแนวท่อลายท่อให้เราดูนะครับ เราจะได้สันนิษฐานได้ว่าลายท่อไหนที่รั่วเรื่องราวมันจึงเริ่มสนุกขึ้นแล้วครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มมากันเต็ม ครับผมเป็นอะไรที่หินมากๆนะครับ การที่จะชี้จุดเครือข่าย DIY ที่ต่อเติมขึ้นมาเรื่อยๆ ใช้เวลา 30 กว่าปี และมันยังมีเรื่องละเอียดอ่อนอีกอย่างครับ ที่เราเป็นกังวลอยู่ว่า
งานนี้ต้องตกลงกันดีๆก่อน เพราะมันมีค่าใช้จ่าย มันเป็นท่อภายใน
และจากการสำรวจลายท่อต่างๆ บ้านต่างๆ มีทั้งมุดดิน มีทั้งเดินย้อนไปย้อนมา มีทั้งซ้ายทั้งขวาแถมเชื่อมต่อวนไปวนมาก็ยังมี เราจึงใช้วิธีตัดเช็คไปทีละช่วง แบ่งโซนไปทีละโซน และเสาะหาไปทีละจุดทีละหลัง นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นบ้านคุณเอจึงเอ่ยขึ้นมานะครับว่ารับจบบ้านเดียว จบแบบที่ว่าตัดพัฒนาการทุกหลัง 1 2 3 4 ออกเหลือบ้านเดียวครับ เดินใหม่เข้าบ้านตัวเองบ้านเดียว ปล่อยให้ท่อที่จมดิน หลับไหลไปในพื้นไปเลยครับ โอเคครับ ปัญหาของการรั่วซึมตั้งแต่ตอนแรกจบลงไปแล้ว
น้ำไหลมาแล้ว
เอาออกแล้ว
ออกแล้วน้ำออกแล้ว
ออกแล้ว
ปิดเลย
จบที่การเดินรอยและจบที่ตัดพันธนาการต่างๆออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
น่าจะปล่อยมึงตายไป ไม่น่าช่วยพวกมึงไว้ปี2528มึงมาหลบภัยอยู่ที่นี่ประเทศไทยบ้านของกูในยุคของข้าเมนแดงเข็นฆ่าพวกมึงอพยพมากินข้าวบ้านกูทำไมพ่อแม่พวกมึงไม่สอนให้มึงรู้ว่าพวกมึงเคยเป็นหนี้บุญคุณพวกกู พวกมึงเติบโตมาได้ยังไง
กับในตอนแรกมาในปัญหาหนึ่งเจอปัญหาหนึ่งก็มาเจออีกปัญหาหนึ่งในงานนี้ในส่วนของบ้านคุณเอก็ยังต่อก๊อกน้ำเอาไว้2ก๊อกเผื่อบ้านเลขที่1 2 3อีกนะครับ ครับผมจึงเป็นเรื่องราวหน้างานของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชมขอบคุณครับสวีดัสสวัสดี